อันนี้นะครับเป็นแกนเดิมๆเนี่ยครับ เดิมๆเก่าๆครับติดรถมา แล้วก็ทำเกลียวข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเขามีเกลียวมาแล้ว แต่เราก็แค่ ทำเกลียวแบบเดินเกลียวใหม่ครับเพราะว่าเกลียวรู้สึกมันไม่ค่อย work แล้ว แล้วก็เจาะรูตามเกลียวตรงนี้ครับเดี๋ยว มาจัดกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะ นำแกนล้อเดิมครับ มาทำเกลียวแล้วก็ ใส่เป็นน็อตเลส หัวท้ายครับ เพราะว่าถ้าเป็นแกนเลสบางทีลูกค้าบอกว่าใส่ไปแล้วบางทีก็ฝืดมาก ดึงออกยาก ใส่ก็ยากก็เลยเอาแกนเดิมมาทำเอาครับ ตอนนี้คือทำเกลียวเสร็จแล้วนี่ก็กำลังจะเจาะเพื่อปิดนะครับ เพื่อเป็นน็อตปิดหัวท้ายครับ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยว ไขดูกัน จัดกันเลยนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ เกลียวเสร็จแล้วอันนี้เราก็มาเอาตัวเมียมาใส่เนี่ยน็อตจะเป็นน็อตแบบ เขาเรียกว่าหัวเฟืองครับ ซื้อน็อตหัวเฟืองมาลูกค้าซื้อน็อตหัวเฟืองมาให้เราไขเข้าไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ เราก็เอาน็อต เนี่ย ตัวเนี้ยตัวผู้ที่เป็นเบอร์10มิลไปก็เรียก6มิลเบอร์10 6มิลใส่เข้าไปปิดท้ายอย่างเงี้ยครับ เนี่ย มันก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ ก็ดูดีนะครับ เพราะว่ามันจริงๆมันก็เห็นแค่หัวท้ายอย่างเดียวเอง แต่ข้างในไม่เป็นแกนเลสก็ถือว่าบางทีมันติดนะครับ ตีออกยากลูกค้าบอก อย่างผมก็เคยเจอครับตีออกยากนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ